สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในหัวข้อโอกาสความรักครั้งใหม่นะครับ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ Strength เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง เป็นพลังงานของความแกร่ง เป็นพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ เป็นพลังงานของควีนเหรียญ เป็นพลังงานแห่งการโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทอง สิ่งมีค่าสำหรับตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของหนึ่งเหรียญ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสดีๆ โชคใหม่ๆ โชคสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานของคนที่ฝ่าฟันกับอุปสรรคเดินหน้าสู่เส้นทางของตัวเอง ที่จะมีพลังงานของความที่มีอารมณ์ที่ไปข้างหน้านะครับ มีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ เป็นพลังงานของผู้รู้ เป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของสองดาบ เป็นพลังงานของการลังเล การตัดสินใจ การปิดกั้น การมีกำแพงนะครับ มีพลังงานของ Queen of Cup เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ความสุขของตัวของคุณเอง ถือถ้วยอารมณ์และความรู้สึก ก็คือหัวใจของคุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ที่ตัวของคุณห้าเหรียญกับความที่คุณเคยพยายามกับความเหน็บหนาว กับความอ้างว้าง กับสิ่งที่ผ่านมา มันก็ผ่านไปแล้วนะครับ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญ เป็นพลังงานแห่งการเฝ้ารอ เป็นพลังงานแห่งการรอคอย รอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า รอคอยการกลับมา รอคอยกับสิ่งที่หวังไว้ตั้งใจไว้นะครับ มีพลังงานของเก้าถ้วย เป็นพลังงานของคนไม่เติมเต็มนะครับ เป็นพลังงานแห่งความการกลับมาดูแลตัวของตัวเองก็ได้นะ อ่า ที่จะเป็นพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกัน คนที่ไม่เอาใจใส่กัน คนที่เจ้าชู้ก็ได้นะครับ อ่า มีพลังงานของ Knight of Pentacles เป็นพลังงานของการที่กลับมานิ่ง การกลับมามองถึงอนาคต การวางแผนอนาคตไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของโอทาร่านะครับ เป็นพลังงานแห่งมรดกและทรัพย์สิน ความเจริญรุ่งเรือง ประสบการณ์ การเพิ่มขึ้นและสมบูรณ์นะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็ง เป็นพลังงานแห่งการแก่งความแก่งในตัวของคุณก็ได้นะครับ กับการที่เหมือนคุณอะไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ทำเพื่อคนที่คุณรัก ทุ่มเทเอาใจใส่กับคนที่คุณรัก แต่สิ่งที่ได้กลับมามันเหมือนห้าเหรียญ มันคือความผิดหวังและความเสียใจ มีพลังงานแห่งการปิดกั้น การมีกำแพง การกลับมานิ่งในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณนะครับ กลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง นะอ่ากับสิ่งที่ความคิดของคุณอาจที่จะเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างนะมีพลังงานของหนึ่งเหรียญเป็นพลังงานแห่งการ ได้สิ่งดีๆได้สิ่งใหม่ๆโชคใหม่ๆโชคแบบฟลุกๆก็ได้นะครับโชคแบบที่จะเข้ามาไม่ทันตั้งตัวนะอ่ามีพลังงานแห่งการ กลับมาโฟกัสถึงอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นสิ่งที่เคยเรียนรู้และการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่ามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วชาวธาตุน้ำมีพลังงานไพ่ Magician ขึ้นมานะครับ คือคนที่เก่งคนที่มีความรู้คนที่มีความสามารถคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับอ่า ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกก่อนนะครับมีพลังงานของ The Emperor เป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเป็นพลังงานความหนักแน่นนะครับมีพลังงานของ Knight of Swords เป็นพลังงานของความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนที่อารมณ์ร้อนใส่กันก็ได้นะครับมีพลังงานของ Death จบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับมีพลังงานของ Knight of Pentacle นะครับ Knight of Pentacle การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกลับมานิ่งอยู่ในแบบของคุณการที่วางแผนถึงอนาคตข้างหน้าของคุณอยู่กับความมั่นคงนะครับมีพลังงานของ Eight of Cups เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณนะครับ อ่าเป็นพลังงานแห่งการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของ The Chariot เป็นพลังงานแห่งความ ตั้งใจเป็นพลังงานแห่งความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาคุณก็คงเคยพยายามทุ่มเทให้กับคนที่ คุณทุ่มเทนะครับมีพลังงานแห่งความผิดความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานแห่งการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกพังความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้การที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะครับกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณสเต Strength เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของความดื้อความรั้นความไม่เข้าใจความไม่ยอมซึ่งกันและกันกับสิ่งที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของทิศไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทคุณก็คงเคยทุ่มเทพยายาม ที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปต่อได้แต่มันเหมือนพลังงานของความโป๊ะแตกอะไรบางอย่างมีพลังงานของมือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ทำให้คุณเหมือนแปดถ้วยเป็นพลังงานแห่งความ ที่ถือถ้วยของคุณอะออกมาจากความรู้สึกต่างๆเดินสู่เส้นทางของคุณเดินสู่สิ่งใหม่ๆโอกาสดีๆใหม่ๆของคุณหรือกับการมีกำแพง กันไปแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะครับการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองการอยู่ในแบบของคุณคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอ่ะเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยดูแลกันและกันเคยเอาใจใส่กันเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับมีพลังงานของหนึ่งเหรียญเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสองถ้วยเป็นพลังงานแห่งการพบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่รู้ใจเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้เป็นพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากอุปสรรคที่ผ่านมากับปัญหาที่ผ่านมาวันวันวันที่หลุดออกมาวันที่เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของหนึ่งถ้วยจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาเติมเต็มเหมือนเป็นคู่กันพบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่รู้ใจพบเจอคนที่ เข้ามาเติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกันเริ่มต้นโอกาสดีๆไปด้วยกันนะครับมีพลังงานของสองถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการต่างฝ่ายต่างแลกถ้วยที่ดีให้แก่กันและกันความรู้สึกมองตาแล้วรู้ใจ ยืดหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆแล้วนะมีพลังงานของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ The Magician คนเกิดวันพุธ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับพลังงานปัจจุบันของคุณมีพลังงานการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นโอกาสดีๆนะครับมีพลังงานแห่งการที่มองถึงอนาคตไปข้างหน้าการวางแผน The Chariot เป็นพลังงานของชาวกรกฎ ลัคนากรกฎต่างถิ่นต่างชาติ การเดินทางก็ได้นะครับอาจที่จะพบเจอกันในการเดินทางหรือคนคนนี้อาจที่จะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าความเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณความเข้มแข็งในตัวของคุณกับสิ่งที่ผ่านมา คุณก็คงเคยพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาเยอะแล้ว มันเหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆการฝ่าฟันมาการมองไปข้างหน้าของคุณการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณแล้วนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะการกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองการกลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเองซะมากกว่า มีพลังงานขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับอาจที่จะเป็นคนคนนี้อาจที่จะเข้ามาเป็นคนที่คอยดูแลกันคอยเอาใจใส่กันเป็นเหมือนพลังงานของควีนเหรียญเป็นพลังงานของการดูแลการเอาใจใส่นะครับเป็นพลังงานแห่งการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันหรือคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของ แปดดาบช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่มีปัญหาเข้ามานะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะครับมีปัญหาที่เข้ามาการฝ่าฟันต่ออุปสรรค นะ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญกับสิ่งที่คุณเคยรอคอยเจ็ดเหรียญคุณอาจที่จะมองถึงอนาคตไปข้างหน้าแล้วนะครับมีพลังงานของ Eight of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น งานใหม่เริ่มต้นที่ตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของความสดใสความสุขความสมหวัง The Sun คนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของความที่คุณอยู่กับเขาแล้วอะคุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นของเขาความสดใสของเขาเขาจะมาเป็นพลังงานของเหมือนควีนถ้วยเป็นพลังงานแห่งการเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของการพยายามและการฝ่าฟันไปด้วยกันจะมองถึงความทุ่มเทและมองถึงการปกป้อง ด้วยกันนะครับมีพลังงานของเก้าถ้วยเป็นพลังงานของความ มีพลังงานแห่งความไม่เติมเต็มอยู่นะครับมีพลังงานแห่งความเจ้าชู้นะ การกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณ Queen of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการกลับมามีเสน่ห์อยู่ในบัลลังก์ของคุณอยู่ในแบบของคุณถือเหรียญที่มีค่าเนี่ยก็คือสิ่งต่างๆรอบๆตัวของคุณมองถึง สิ่งใหม่ๆที่ตัวของคุณนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะ มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองมองถึงอนาคตมองถึงสิ่งต่างๆมองถึงสิ่งรอบข้างคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วว่าคุณทุ่มเทให้เต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะกับสิ่งอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นอดีตไปแล้วจบไปแล้วอาจที่จะได้พบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่เหมือนการรอคอยครั้งเนี้ยของคุณนะจะได้พบเจอคนที่รู้ใจนะครับมีพลังงาน ของ The Hermit เป็นพลังงานแห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมา คิดอะไรในตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งต่างๆการกลับมาคิดแสงตะเกียงจะส่องนำทางคุณแสงตะเกียงแห่งเนี้ยอาจที่จะมีพลังงานของการที่คุณอาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับอาอาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับมีพลังงานของห้าเหรียญเป็นพลังงานของความผิดหวังความเหน็บหนาวความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะทำมีคนที่ทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจกับความเจ็บที่ยังเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้ยังมีความเจ็บลึกๆในตัวของคุณการที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองเข้มแข็งในตัวของคุณการกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเองนะครับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกมีพลังงานของหนึ่งเหรียญนะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นดีๆเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับมีพลังงานของแปดเหรียญคนที่จะเข้ามาจะมีพลังงานของความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งการที่จะเข้ามาทำเพื่อกันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของ ห้าไม้เท้าครับ การขัดแย้งหกถ้วยมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆนะ มีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆยังอยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่นะเออมีพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีในวันเวลาที่เราเคยขัดแย้งกันในวันเวลาที่เราไม่เคยเอาใจใส่กันในวันเวลาที่เขาทำให้คุณผิดหวังในวันเวลาที่เขาทำให้คุณเสียใจการกลับมาคิดการกลับมานิ่งอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ คุณเป็นคนที่เคยทุ่มเทให้เขาคุณเป็นคนที่เคย support ซึ่งกันและกันดูแลและเอาใจใส่วันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้ววันหนึ่งที่ขาดคุณไปเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างไปนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาส Knight of Cup เป็นพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะอ่ามีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆเนี่ยคนเก่าๆที่จะอยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ อ่า ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์นะ มีพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานของห้าดาบเป็นพลังงานของการเลิกลาการไม่ยอมซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ใส่กันต่างฝ่าย ต่างไม่เข้าใจกัน มีฝ่ายหนึ่งที่ต้องจบเดินออกมา ทิ้งความรู้สึกต่างๆออกมาจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีพลังงานของเจ็ดถ้วยโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ ห้าเหรียญความผิดหวังความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะ การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณ การกลับมาถือหัวใจของคุณไว้ คุณอยากที่จะมอบหัวใจเนี้ยให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่ไม่ทำร้ายกันอีกอะในหัวใจลึกๆนะครับ ไม่ทำร้ายกันอีก ไม่ ไม่คอยทำอะไรลับหลังกันอีกนะ มีพลังงานของ Eight of Cup เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงถ้วยเนี่ยก็คือถ้วยแห่งความสุขความสมหวัง โอกาสแห่งการเติมเต็ม โอกาสแห่งการที่จะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของหนึ่งเหรียญเริ่มต้นกันด้วยกัน มีพลังงานของไนท์เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาเริ่มต้นที่ดีนะครับ มีพลังงานของความเข้มแข็งความสเตน คุณเป็นคนที่แกร่ง คุณเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่คนที่คุณทุ่มเทนะครับ อาอาจที่จะมีการที่จะมีคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้คุณขอโอกาสกันในการเริ่มต้นเดอะสตาร์ การอธิษฐานต่อดวงดาวจักรวาลจะส่งคนที่ใช่เข้ามาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันนะครับ มีพลังงานของการเริ่มต้นที่ดี เจ็ดเหรียญการรอคอยครั้งนี้ มันคุ้มค่าแห่งการรอคอย คนที่ใช่จะเข้ามานะครับ มีพลังงานแห่งการนิ่งความเงียบหรือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าด้วยก็ได้นะครับ มีพลังงานของสามดาบยังมีความผิดหวังยังมีความเศร้ายังมีความเสียใจกับความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆอยู่ยังมีบาดแผลในหัวใจยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่หรือเปล่านะ มีพลังงานของแฮงแมนมันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงมันเหมือนยังมีใครที่ยังรู้สึกความถึงความติดแงกอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งความปิดบังความลับความซ่อนเร้นมีพลังงานแห่งสิบดาบเป็นพลังงานแห่งความเหนื่อยความเจ็บที่เจ็บอยู่นะเออมีพลังงานแห่งการกลับมานะกลับมาเหมือนเป็นพลังงานของการสิบเหรียญเป็นพลังงานของการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าแล้วกับสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็คงเป็นอดีตไปแล้วก็ได้นะครับกับสิ่งที่ผิดหวังกับสิ่งที่เศร้ากับสิ่งที่เสียใจกับมันรู้สึกออกไม่ได้นะกับความรู้สึกเนี้ยขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานของ Page of Swords เป็นพลังงานของการแอบสืบแอบส่อง นะ มีคมพลังงานของการแอบสืบแอบส่อง Knight of Wands นะครับ King of Wands นะครับ เป็นพลังงานของราชาถือไม้เท้า หรือช่วงเนี้ยชาวธาตุไฟอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่การงานโอหาโอกาสใหม่ๆอยู่ก็ได้นะครับ โอกาสแห่งการเรียนรู้ใหม่ของคุณอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานของ Six of Cups เป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันนะครับ มีพลังงานของ The Moon เป็นพลังงานแห่งความคิดถึงความโหยหา เป็นฝ่ายเขาแล้วหรือเปล่าที่คิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณเคยทำให้แก่กันและกัน วันเวลาที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขา วันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขา มีพลังงานของสามไม้เท้า เป็นพลังงานแห่งความทิ้งอดีตที่ผ่านมา อาจที่จะถือไม้เท้าของคุณมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานแห่งการเดอะหลุดพ้นออกมาเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณการกลับมาเข้มแข็ง และมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Ten of Ten of Pentacles นะครับ การกลับมา ดูแลสิ่งต่างๆ รอบข้าง สิ่งมีค่าก็คือ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างของตัวของคุณนะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมานิ่ง การกลับมามีเสน่ห์ มองถึงอนาคตของคุณ ไปข้างหน้านะครับ มีพลังงานของ Seven of Cups นะครับ เป็นพลังงาน นะ อ่า มีพลังงานของ มีพลังงานของ The Hermit การกลับมาคิด การกลับมาทบทวน การกลับมา ดูแลตัวเองนะครับ มีพลังงานของ เจ็ดไม้เท้า เป็นพลังงานการปิดกั้น การมีกำแพงกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา เจ็ดถ้วยนี้ก็คือพลังงานของโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะ โอกาสคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา มัน มันเป็นพลังงานความผิดหวังกับสิ่งที่เสียใจไปแล้ว คุณจะเลือกโอกาสใหม่ๆ และสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของ The Emperor นะครับ เป็นพลังงานของความหนักแน่นและความชัดเจนกับสิ่งที่กับสิ่งต่างๆของคุณอาจที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องอนาคต ของตัวของคุณเองซะมากกว่าแล้วนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ มีพลังงานของ Justice เป็นพลังงานของความยุติธรรมความเท่าเทียม ถ้าคนที่ จะเข้ามาเนี่ย ถ้าไม่ยุติธรรมไม่เท่าเทียม คุณก็อาจที่จะคิดว่าอาจที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ กับคนเก่าๆคนเดิมๆของคุณก็ได้นะ หรืออาจที่จะกลับมาคิดการกลับมาคิดจัดระเบียบวางแบบแผนอะไรบางอย่างให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ จะคัดกรองคนที่ใช่ คนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกัน การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ